ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอครูบาอาจารย์จงคุ้มครองปกปักรักษาให้โพยภัยทั้งหลายดานดับหายสะเดาะพระเคราะห์ยายีให้มีโชคมีลาภให้อยู่เย็นเป็นสุขให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จทุกอย่างทุกประการด้วยเถิดสาธุอธิษฐานสิ่งที่ปรารถนาหนึ่งข้อกล่าวพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิสาธุสาธุพุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานัง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงเป็นที่พึ่งแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล และครอบครัวเรือนของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิดสาธุอิติปิโส โลกะนาถังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพระเจ้าประเสริฐเปิดโลกพระคาถาอิติปิอรหังโมเปิดไว้ให้เห็นยะที่สุดพุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูวิโสทายินะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ด้วยยะธาพุทธโมนะคุณพระอาทิตย์ผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้6 ปีพร้อมทั้งพระจันทร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้15 ปีพร้อมทั้งพระอังคารอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้8 ปีพร้อมทั้งพระพุธอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้17 ปีพร้อมทั้งพระเสาร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้10 ปีพร้อมทั้งพระพฤหัสอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้19 ปี พร้อมทั้งพระราหูอีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้อีก12 ปี พร้อมทั้งพระศุกร์อีกองค์หนึ่งผู้เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้อีก21 ปี พร้อมทั้งที่นั่งของข้าพเจ้าวันเกิดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเชิญท่านทุกพระองค์ลงมารับภัตตาหารเครื่องสังเวยทั้งหลายเหล่านี้ด้วยเถิด สาธุ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ พระภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ชีวะ ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ นิพพานะ ปัจจโย โหตุ สาธุ ปริตวานะเมตัง สเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาทละทละวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะประวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโร อะยัมภทันตาธัมมสวนกาโร อะยัมภทันตาธัมมสวนกาโร อะยัมภทันตา สาธุโอมอุอะมะโอม บรมครูปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีนารายณ์ ปู่ฤาษีตาวัว ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีหมอชีวกโกมารทัต พระแม่อุมา พระพิเภก พระพิฆเนศ พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวง แก้ปีชง เสริมดวงดาว และสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ ขอให้เป็นชัยมงคลเกิดขึ้นแก่ตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล และครอบครัวเรือนของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิด สาธุ อายันตุ โอนาโต อิทะทานะสีระเนคขมมะปัญญาสหะวิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ อายันตุ โอนาโต อิทะทานะสีระเนคขมมะปัญญาสหะวิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ อายันตุ โอนาโต อิทะ ทานะ สีระ เนคขมมะ ปัญญา สหะ วิริยะขันติ สัจจะอธิฐานา เมตตาอุเบกขา ยุทธายโว คันหัตถะ อาวุธานิ สาธุ เทวราชา สุกเทโว นีรวันโน นีรวัติโก อุสุภวาหนัง จตวา จักวา รานุยันโต อุตรทิสายะ พิตโกวตัง นะมามิหัง สุกเทวะ ข้าแต่พระศุกร์เทวราช สีพระกายโอภาส น้ำเงินงาม อาภรณ์สีคาม สะอาด ขี่โคอสุภราช เที่ยวเวียนรอบ ผ่านฟ้า ชราริศ สถิตทิศ ดอน รุ่งโรจน์ธาตุ ข้าขอเชิญ เทวราช รับวรามิตร อันธูปเทียนดอกไม้ วิจิตรแต่งตการ ของข้าวหวานครบถ้วน ล้วนแต่ร้อยรส ปรากฏนาม ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้แต่งสังเวย พระเสวยเสร็จสำราญแล้ว ข้าขอเชิญ พระแก้วแก่นทวีป รีบเข้าเสวยอายุ แห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่านาน จงบันดาลสุขสวัสดี ให้มีแก่ตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล อย่าโรยร่วง ปวงศัตรูคิดร้าย เร่งพินาศ โรคภัยอุบาท อย่าย่ำยี ภูตผีปีศาจ และดาวร้าย อย่ารบกวน ขอให้เธอ ท่านและคุณ ประสบแต่ล้วน สิริมงคล เจริญผลคือราบ อาบอิ่มใจ ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สำเร็จ ผลิผลดัง เจตจง เจริญเกียรติยิ่งยง อายุยืน ขอให้สดชื่น ดังสัตบงกชแก้ว ลอยอยู่หลังชลาแผ้ว ผ่องน้ำเกษม สดถีเธอ สาธุ เทวราชา อิติปิโสภควา ทัสสะอุปปารมี อิติปิโสภควา ทัสสะปารมัตถปารมี อิติปิโสภควา สมประสิทธปารมี อัปปสันเนหิ นาทัสสะ สาสเน สาธุ สมันเต ยันเทเสสิ มหาวิโร ปริตตันตัม พนามเห อัปปสันเนหิ นาทัสสะ สาสเน สาธุ สมันเต ยันเทเสสิ มหาวิโร ปริตตันตัม พนามเห อัปปสันเนหิ นาทัสสะ สาสเน สาธุ สมันเต ยันเทเสสิ มหาวิโร ปริตตันตัม พนามหา สาธุ ชัยยะ ชัยยะ อิติปิโสภควา ข้าพเจ้าจะขอไหว้พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ซึ่งเสด็จลงมาจุพระสุขสเทวา ด้วยโคอุสุภราช ทั้ง 21 ตัว จึงมาบังเกิดเป็นพระศุกร์ผู้มีฤทธิ์ขี่โคทอง ท่องเที่ยวไปทั่วทุกทิศ แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมา ยังเมืองอุกรุทวีป อามร โคยานทวีป ปุพพวิเทหทวีป และชมพูทวีป แล้วท่านจึงได้เสด็จลงมา เสวยอายุแห่งตัวของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ได้ 21 ปี มาเวียนรอบในราศีเมษพฤกษ์เมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพฤศจิกธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดและจันไรขอให้มีอยมงคลคุ้มโทษโทสาบารมีคุณอสัมปันโนอิติปิโสภควาภควาอรหังสัมมาภมาอรหังชัยยะชัยยะสาธุนะโมเมสัพพะเทวานังสัพพะครหะจะเทวานังสุริยัญจะปมุจจถะสสิภุมโมจะเทวานังพุทโธราพังภวิสติจีโวสุกโรจะมหาราพังโสโรอาหูเกจะมหาราพังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพะโรคังวินาศสันติลัคนาอหังวันทามิสัพพทาเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคระเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเมพยาธนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาตพังตะสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีตตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังเรสัพพะคุณากโรหัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนปนทัญโยอิทิภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงปามโสตะเกเอสเตอิทิภาคัสมิงสุริโยวปพังกโรสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรโนอังคุริมาโรจะปารีนันทศิวรีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาทินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสารันตาสีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตะตะกังทชัตทังปัจชโตอาสิวาเมอังคุริมารกังอันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสตัทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาทินานานา วรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาปาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตทินะเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะตัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีตะเลสัทธาปาเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุตโตสุรักโข นานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวนะ ปาริโต จารามิ ชินะปัญชเลติ นะชาลีติ ชาลีตินะ อิตินะชา ตินะชาลี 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 นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปสันตะ จิตตา สัทธา ผลตุ ยังมะมะ สัพเพชนา หูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ พิการโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวรีจะมหาเถโร สัพพะราโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง ศิรสา มามิ สีวรีจะมหาเถโร เทวตา นรปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสัทธา สีวรีจะมหาเถโร ยักขาเทวา ปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อหังวันทามิ ตังสัทธา สีวรีเถระคุณัง เอตังโสตถิราภัง ภวันตุเม เตชะ สุ เน มะ ภูจะนาวิเว โอมมณีธนังจงมา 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 อัตถิปุณหิตวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพะอัตตะปิตัฏฐายะตังตวังปัญหาหิเทวเตอริวัชเช ราชทันเท อมนุสเสหิ ปาวเก พยัคเค นาเค วิเสภูเต อากาละมะละเนนะวา สัพพัสสมามรณามุตโต ทะเปตวา กาละมาลิตัง อัสเสวะ อนุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสัทธา สุทธสีรัง สมาทายะ ธัมมัง สุจริตังจเร ตัสเสวะ อานุภาเวนะ โหตุเทโว สุขีสัทธา ลิขิตัง จินจิตัง ปูชัง ธารณัง วาจนัง ครุง ปเรสัง เทสนัง ตวา ตัสสะ อายุปวัฏฏีติสาธุโพชฌังโค สติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาอัตถาปเรสมาธุเปกขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทักษินามุนินาสัมมาทักขาตาภาวิตาพหุรีกตาสังวัตตันติพิญญายะนิพพานายะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสัมมเยนาโถโมคคัลลานันจะกัสสปังคิลาเนทุคิเตทิสวาโพชฌังเคสัตตะเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโลคาทุจิงสุตังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธัมมราชาปิเครัญเยนาภิปิริโตจุนทัตเถเรนะตัญเยวะพะนาเปตวานะสาธรังสัมโมทิตวากะอาพาธาตัมหาวุธาสิทานโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปะหีนาเตจะอาพาธาตินนันนัมปิมเหสินังมัคคาหตะกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาสาธุสาธุสาธุ นามนังสมาโส ยุตตโถยุตตถะแห่งนามอักขระเลขยันต์ทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจาริยะพึงหมายช่วยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงแก้ปีชงเสริมดวงดาวสวดส่งดาวนพเคราะห์ในวันนี้ขอให้สำเร็จให้อยู่เย็นเป็นสุขหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรวิวันชัยเยเงินทองไหลมาเทมาทำกิจการงานเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีลาภด้วยเถิดสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออำนาจบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระแม่ธรณีพระแม่คงคาช่วยนำส่งบุญนี้แทนข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล หลั่งน้ำลงเหนือแผ่นแม่พระธรณีขอให้พระแม่ธรณีมาช่วยค้ำพญานาคอยู่ในน้ำมาช่วยชูสัตว์ตัวสั้นสัตว์ตัวรีสัตว์ตัวพีสัตว์ตัวผอมสัตว์ตัวหอมสัตว์ตัวเหม็นตัวเป็นและตัวตายมีหม้อนรกตั้งไว้เป็นแดนดงขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลให้หลีกเว้น 340,000 เขากล้าเกิดอยู่กลางเมืองขอให้เงินทองและความรุ่งเรืองมาอวยข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอให้ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้กอดบุญ ได้กอดทาน ฝูงหมู่มาร อย่าได้มาข้อง ฝูงพี่น้องวงศา ฝูงอาวะอา พ่อแม่ ฝูงเฒ่าแก่ และตายาย ฝูงหมู่ตายไปแล้ว ขอให้ถึงองค์ทุกตน
รวมถึงเทพเทวดาพ่อสื่อแม่สื่อที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลด้วยเถอะนิพพานะปัจจโยโหตุสัพพสาธุสาธุสาธุ